สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ ได้ เอาหลวงปู่องค์นี้มาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะ ขยายหน่อยนะครับขยายหน่อยนะครับ นะฮะ รูปทรงนะฮะเหมือนพระชัยวัฒน์นะครับ นะฮะ นะครับ พระชัยวัฒน์นะฮะสร้างรุ่นหลัง นะฮะเอาต้นแบบมาจาก นี้หรือเปล่านะครับ นะฮะพันกว่าปีนะฮะ นะครับ อีกองค์นะฮะที่ เป็นพระร่วมกูกะ พระรอดและพระพิมพ์อื่นๆอีกหลายพิมพ์นะฮะ นะครับ ธรรมชาติเขามอง มองเห็นทุกมุมทุกมิตินะฮะ นะครับดูเนื้อเขา นะครับ ดูนิ้วมือนะฮะนิ้วมือใหญ่เหมือนเหมือนพิมพ์ต่างๆนะพระกุวัดมหาวัน ตั้งข้อสังเกตดู มือพระพิมพ์พระต่างๆจะมือใหญ่นะครับ นะฮะ นะครับ ส่วนใบหน้านะฮะใบหน้านะครับ ปากริมฝีปากจะ ล่างจะย้อยลงหน่อยนะฮะ ทรงกับพระชัยวัฒน์จริงๆเลย นะครับผม ผม เห็นพระองค์นี้แล้วผมชอบนะฮะ นะครับ ถ่ายให้ดูนะพี่ๆมาศึกษาร่วมกันนะครับ เก๋แท้ทางใครทางมันนะฮะ นะครับตาตาดีก็ได้ของดีนะฮะ ตาไม่ดีก็ได้ของไม่ดีนะครับ นะฮะ นะครับดูไว้นะครับ หินเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ พิมพ์ทรงนะฮะเพิ่งพิมพ์ทรงก็เพิ่งเคยเห็นนะฮะว่าพระเนื้อดิน ยุคก่อนโน้นนะฮะมีพิมพ์แบบนี้นะฮะ นะครับ พระไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ นะครับ พระไม่ได้หาง่ายๆนะครับ นะฮะ พระชัยวัฒน์ยุคกุวัดมหาวัน <laughs> เอาเอาเข้าไป นะครับ นะฮะ นะครับกุนี้มาดูหน่อยดินะฮะกุ กุอีกกุหนึ่งกุที่มีพระติดนะฮะ นะฮะ นี่แน่ ไม่ชัดเลยอ่าอ่า นะฮะหินนะฮะ หลวงปู่ฤาษีองค์นี้ผมสัมผัสบ่อยนะฮะ นะฮะ ที่แท้จริงแล้วเขาสีเดียวกันนะครับนะฮะนะฮะ นะครับ สภาพกุ นะครับ โอเคนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสั้นๆครับสั้นๆเดี๋ยวเบื่อกันก่อน นะครับ โอ้ ยิ่งดูยิ่ง ดูสิ โอ้สวยครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ